ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้มีโอกาสมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องของพระพุทธศาสนาช่วยโลก ในวันก่อน ได้พูดมาถึงลักษณะที่คนมือไวและก็ไวใหญ่ ความจริงลักษณะมือไวนี่ มีอยู่สามลักษณะด้วยกัน คือไวเล็กไวกลางและก็ไวใหญ่ แต่ประเภทมือไวเล็กก็ลักเล็กลักน้อยขโมยเล็กขโมยน้อยโกงเล็กโกงน้อย ถ้ามือไวกลางก็หมายถึงว่า ลักมากขนาดกลางๆยังมีเงินสักล้านสองล้านแกก็แบกไปหมด มีรถแทรกเตอร์มีรถยนต์มีผ้ามีเครื่องเพชรนิลจินดาแกก็แบกเข้าไปของที่มีค่า ดีไม่ดีก็จับเอาค่าไถ่อย่างนี้เรียกว่าเป็นมือไวกลาง มือไวใหญ่ก็หมายความมารวบรัดทรัพย์สมบัติทั้งหมดทั้งประเทศของคนทุกคนมาไว้อำนาจเป็นส่วนกลาง <coughs> เป็นอำนาจส่วนกลางแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนให้กันกิน เป็นอันว่าความมือไวทั้งสามรายการนี้บรรดาท่านผู้รับฟัง ท่านเห็นชอบด้วยไหมว่าเป็นของดีหรือของไม่ดี แต่ทางพระพุทธศาสนากล่าวว่าเป็นของไม่ดี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าทรัพย์สินของแต่ละบุคคลที่จะพึงหามาได้แสนลำบากยากเข็ญ เมื่อจะหาได้น้อยเขาก็มีความสุขน้อย หาได้มากเขาชับใจใช้สอยมากก็มีความสุขมาก แต่ว่าทั้งประเทศไทยนี่คนหาไม่ได้เลยไม่มี ได้สำรวจดูแล้วแม้แต่อยู่ในประเทศเขตปลายแดน ที่ทางฝ่ายราชการเราเข้าไม่ค่อยจะถึง หรือบางทีก็เข้าไม่ถึงเสียเลยก็มี เพราะปรากฏว่าเคยถามบรรดาประชาชนทั้งหลายเหล่านั้น ว่าเคยมีข้าราชการมาเยี่ยมมาเยียนไหมเขาบอกว่าไม่เคยเห็น เขาไม่เคยเห็นเนี่ยบางทีท่านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ชั้นผู้น้อยท่านอย่าไปแต่เขาไม่เห็นก็ได้ เป็นอันว่าเห็นหรือไม่เห็น ว่าทางราชการก็ไม่เคยเข้าไปพบกับเขา แต่เขาทั้งหลายเหล่านั้นก็มีความอยู่ด้วยความเป็นสุข ทำไร่บ้างทำนาแต่เพียงเล็กน้อยพอข้าวพอกิน ทำไร่ก็ไม่มากนักเพียงข้าวพอกินพอใช้ เหลือกินเหลือใช้ก็มาแลกเอามาเปลี่ยนเอามาซื้อมาขายเขาก็ไม่อด แถมเขายังมีความสุขด้วย ถามเขาว่าที่นี่ของเคยหายไหม เห็นบ้านของเขามีฝาไม่ครบดีไม่ดีก็มีอยู่3ด้าน บางรายก็มีไม่ครบ3ด้านประตูก็ไม่มี แล้วก็หน้าต่างก็ไม่มีไม่จำเป็นจะต้องทำเพราะอากาศโปร่งสบาย ทรัพย์สินทั้งหลายที่หามาได้ก็วางกันเกลื่อนกลาด ถามว่าของเคยหายไหมเขาบอกก็ไม่เคยหาย ถามเรื่องความสุขสบายเขาตอบมีความสุขดี เครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวก็ไม่ต้องมีอะไรมาก มีผ้ากันคนละชิ้นสองชิ้นเขาก็มีความสุข ถามว่าเครื่องแต่งตัวทั้งหมดไปซื้อมาจากไหนเขาบอกว่าเขาไม่ได้ซื้อเขาทำกันเอง เพราะนั้นว่าแดนที่ไม่มีคนมือไวเป็นแดนที่มีความสุข ก็เลยนั่งคิดว่าคนพวกนี้ ถ้าเข้าไปอยู่ในเขตที่เจริญแล้ว ที่ชาวบ้านชาวโลกเขาเรียกว่าเจริญแล้ว แต่ว่าทางพระพุทธศาสนาถือว่าเสื่อมแล้ว โลกมองดูวัตถุว่าเป็นแดนเป็นของเจริญ แต่ศาสนาดูด้านจิตใจ ไม่ได้ดูวัตถุ ถือว่าถ้าจิตใจเจริญวัตถุก็เจริญ ถ้าจิตใจไม่เจริญวัตถุเจริญก็เจริญไม่เต็มที่ คือไม่พอดีกับทรัพย์สินที่จ่ายไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าคนประเภทมือไว บังเอิญจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นของส่วนกลาง ก็เห็นว่าสร้างในราคาแพง อย่างผู้พูดเองเคยทำงานก่อสร้างมามาก ถ้างานประเภทใดถ้าเหมาทำการก่อสร้าง ผู้พูดไม่ใช่ผู้รับเหมา ผู้พูดเป็นผู้สร้างในส่วนสาธารณประโยชน์ทำมาเยอะ แต่งานชิ้นไหนถ้าหากว่าเป็นงานต้องรับเหมา เหมาให้ผู้รับเหมาทำงานชิ้นนั้น ท่านทั้งหลายราคาแพงมาก ถ้าหากว่าซื้อของมาซื้อเองซื้อวัตถุก่อสร้างมาเอง แล้วก็จ้างช่างมาทำการก่อสร้าง จ่ายแต่ค่าแรงงานค่าวัตถุหาเอง วัตถุที่ใช้ทำการก่อสร้างแข็งแรงกว่าแบบแผนที่เขาทำไว้ ต้องใช้สิ้นเปลืองกว่ามากกว่าตามแบบที่เขาบอกไว้ ในราคาที่จ่ายจริงๆประมาณ 50% ของการรับเหมาเท่านั้น นี่เห็นว่าการเหมา ทำไมจึงต้องเสียสตังค์มากเสียเงินมาก ไปถามผู้รับเหมาแล้วเขาบอกว่าหนักทุกอย่าง หนึ่งค่าแบบที่จะต้องเขียนไปก็ต้องเสียราคาเป็นหมื่น ถ้าของใหญ่ๆอาจจะเป็นแสนและเป็นล้านก็ได้ รายการที่สองการรับเหมา เมื่อประเมินราคาลงไปแล้วก็เกรงว่าของราคาที่ซื้อมาจะได้ของราคาจะขึ้นราคา ต้องเผื่อราคาของขึ้นไว้ด้วย รายการที่สามเกรงว่าจะไม่ทันเวลาค่าจ้างก็ต้องเพิ่มปริมาณเงินเข้าไว้ เพราะว่าถ้าทำลงไปแล้วถ้าไม่ทันกับเวลาก็อาจจะถูกปรับ และดีไม่ดีลูกจ้างที่มาจ้างทำงานก็อาจจะขึ้นราคาก็ได้ก็ต้องตั้งราคาเผื่อเขาไว้ รายการต่อไปนั่นก็คือคนคุมงาน ต้องตามใจท่าน เขาบอกว่างานประเภทนี้เงินประเภทนี้ตั้งงบประมาณไม่ได้ด้วยเงินตามใจท่านนี่ รายการต่อไปขั้นสุดท้ายเขาก็ต้องเสียภาษี ซึ่งเป็นความจำเป็น เป็นว่างานเหมา กับงานที่ควบคุมการก่อสร้างเองถูกกว่ากันมากและก็ดีกว่ากันมาก ที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรก็เพราะว่า ความมือไวเป็นสำคัญ ใครเป็นผู้มือไว ก็ต้องคิดกันไปดู คำว่ามือไวในที่นี้ก็หมายความว่าของนั้นอาจจะไม่ทรงราคา ก็เพราะว่าสถานการณ์ของบ้านเมืองบีบบังคับ เขาต้องเสียภาษีอากรภาษีก็มีอยู่สองประเภท ที่เขาคุยให้ฟัง ประเภทตามกฎหมายและก็ประเภทนำกฎหมาย เขาบอกว่าภาษีประเภทตามกฎหมายนี่เขาไม่หนักใจแต่ว่าหนักใจประเภทภาษีประเภทนำกฎหมาย ว่ากฎหมายยังไม่มีแต่ว่าต้องเสีย นี่ ถ้าหากว่าประเภทนี้ไม่มีความมือไวไม่มี ความเจริญมันก็จะรุ่งเรืองมากไปกว่านี้อาคารที่สร้างไปแล้วหนึ่งหลังเท่ากับสองหลัง ถนนที่สร้างไปหนึ่งสาย นี่ขอพูดตามข่าวหนังสือพิมพ์ เขาบอกว่าแต่ละสายละสายจ่ายเงินมากเกินไป เพราะว่ามีประเภทมือไวเข้าไปผสมเขาว่าอย่างนั้นเป็นข่าวในอดีตที่นานมาแล้ว แต่ในปัจจุบันนี้อาจจะแก้ไขแล้วก็ได้ นี่ทางพระพุทธศาสนาจึงถือว่าถ้าใจเจริญแล้วก็ที่ก็เจริญมาก ใจเจริญไปยังไงใจก็ไม่ละโมบโลภมากไม่คดไม่โกงซึ่งกันและกันไม่ลักไม่ขโมยซึ่งกันและกันไม่ยื้อแย่งทรัพย์สินซึ่งกันและกัน อะไรแค่ไหนว่ากันแค่นั้น เป็นนั้นว่าก็จะมีความเจริญพอและเจริญยิ่งกว่านี้มาก ที่บอกว่าเจริญยิ่งกว่านี้ไม่ใช่หมายความปัจจุบันนี้มีคนโกงมีคนลักมีคนขโมยมาก เพราะว่างานนี้ไม่ใช่มีในปัจจุบันมีมาตั้งแต่อดีต ในอดีตนี่ฟังข่าวหนังสือพิมพ์อยู่เสมอประเภทมือไว เพราะว่าบางทีท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ออกกฎหมายเองเป็นผู้ควบคุมกฎหมายเอง สามารถจะลงโทษบุคคลอื่นได้เอง แต่ถ้าว่าหนังสือพิมพ์เขาก็กลับลงข่าวว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นกลับถูกกฎหมายเล่นงานซะเอง และผลที่ปรากฏก็คือถูกลงโทษตามกฎหมายที่วางไว้ นี่เป็นอันว่าจิตใจของท่านผู้นั้นไม่ได้เจริญไปตาม รอยที่พระพุทธศาสนาทรงสอน ถ้าหากว่าจิตใจของท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความเจริญตามศาสนาสอนแล้วอาการอย่างนี้นั้นมันก็ไม่ปรากฏ และการถูกลงโทษในฐานะที่ตัวมีอำนาจมันก็ไม่ต้องถูกลงโทษ เขาแต่งตั้งไว้ให้ลงโทษคนอื่นไม่ใช่ลงโทษตนเอง แต่ตนเองกลับมีโทษเสียเองอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนาเลย พระพุทธศาสนาตั้งใจช่วยคนในโลกแต่คนในโลกไม่ยอมรับความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนา เป็นอนุว่าในเรื่องนี้ถ้าคนทุกคน ยอมรับความช่วยเหลือของพระศาสนา โดยที่คนทุกคนเป็นคนไม่มือไว ความเจริญของประเทศชาติจะมีได้เพียงใดลองมานั่งคิดกันดู อาคารหนึ่งหลังที่ผู้พูดเคยทำมาแล้ว เพราะว่ามีคนที่เป็นเพื่อนกันบ้างเป็นที่รักกันบ้างเขาเป็นผู้รับเหมา แล้วเขาก็มาตีราคาให้ มาคิดให้ทั้งหมดคิดวัตถุก่อสร้างทั้งหมดตีราคาก่อสร้างทั้งหมด ว่าถ้าเหมาต้องตาตารางเมตรละเท่านั้น เวลาสร้างจริงๆจะสร้างแต่เพราะแรงงานเข้ามา แล้วก็ซื้อวัตถุก่อสร้างเองโรงสูงกว่านั้นทำสูงกว่านั้น เป็นอันว่าของที่สร้างลงไปราคามันประมาณ 50% เท่านั้น จึงได้ถามท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านบอกว่า เกรงพวกนำกฎหมาย ที่แพงนี่แพงเพราะการนำกฎหมายเป็นสำคัญแล้วก็ว่าการประมูลก็ต้องเผื่อไว้เกรงว่าของจะขึ้น เป็นอันว่าถ้าประเภทมือไวไม่มีในโลกตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส เราไม่คบกับการมือไว คนมือไวมีที่ไหนเราไม่คบ และจิตใจของเราก็ไม่คบความให้เป็นผู้ในฐานะที่ต้องการความเป็นผู้มือไว เป็นนั้นว่าคนทั้งโลกต่างคนต่างมีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดคดทรยศซึ่งกันและกัน ไม่คดโกงซึ่งกันและกันไม่ลักไม่ขโมยซึ่งกันและกัน ไม่ยื้อแย่งทรัพย์ของบุคคลอื่นมาเป็นของตนโดยที่เจ้าของเขาไม่เต็มใจจะให้ ถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏขึ้นทั้งโลกอะไรจะดีขึ้นบ้าง เราก็ไปนั่งมองความดีกัน ว่าคนทุกคนถ้าทำอย่างนั้นก็ชื่อว่ารับความช่วยเหลือของพระพุทธเจ้า หรือว่ารับความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนา มานั่งช่วยกันคิด ว่าคนทุกคนไม่ขโมยในโลก บ้านทุกหลังอาคารทุกหลังไม่ต้องสร้างแข็งแรงเกินไป ทำให้เป็นที่อยู่ที่อาศัยชั่วคราวเรียกว่าจะนานก็ได้แข็งแรงก็ได้แต่ว่าไม่มีเครื่องมุงบังมากนักเขาไม่ต้องเกรงขโมยขโจร การที่เกรงว่าเขาจะมาลักจะมาขโมยสิ่งของที่มีอยู่นั้นทำให้ต้องลงทุนมาก สร้างห้องเก็บของก็ให้แข็งแรง ทำรั้วกำแพงก็ต้องให้แข็งแรงประตูนอกประตูในต้องแข็งแรงอันนี้ลงทุนเพิ่มไปเท่าไหร่ แต่ละประตูต้องมีกุญแจกุญแจดอกหนึ่งราคาเท่าไหร่ เอาเฉพาะในประเทศไทยคน43ล้านคน ถ้าบังเอิญจะมีบ้านสัก1 ล้านหลัง เฉพาะกุญแจดอกเดียว ถ้าดอกละ5 บาทเราก็ต้องเสียเงินไปเปล่า5 ล้านบาท ถ้าใช้กุญแจหลายดอกก็เพิ่มมากกว่านั้น ถ้าต้องใช้ตู้ใช้เซฟเก็บของเพราะเกรงว่าขโมยจะลักตู้หรือเซฟนี่ราคาแพงมากก็ลองคิดปริมาณเพิ่มขึ้นไป การสร้างรั้วสร้างกำแพงใหญ่ๆปิดบังก็เพราะเกรงขโมยขโจรลงทุนเท่าไหร่ เราก็จะต้องเสียเงินให้แก่เจ้าหน้าที่ ที่คอยป้องกันภัยและลงโทษคนที่จะลักจะขโมย กรมตำรวจ จ่ายเงิน ปีตั้งงบประมาณปีละเท่าไหร่ กรมอัยการจ่ายมีเงินปีละเท่าไหร่ แล้วก็กระทรวงยุติธรรมจ่ายเงินปีละเท่าไหร่ เป็นนั้นว่าเราต้องจ่ายมากไปกว่านั้น จ่ายตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมา เป็นนั้นว่างบประมาณประจำปีทั้งหมด ที่จ้างขึ้นมานี่ก็เพราะว่าคนไม่ยอมรับความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนา ถ้าทุกคนยอมรับความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนา โดยที่ทุกคน ไม่เป็นคนใจร้าย ไม่มือไวทั้งสองอย่าง เรือนจำทุกเรือนจำก็ไม่ต้องมี จะมีไว้ทำไมมีแต่คนดี เจ้าหน้าที่เรือนจำเราจะจ่ายเท่าไหร่เรือนจำแต่ละแห่งถ้าลงทุนเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายในนั้นทั้งหมดปีละเท่าไหร่ ถ้ามันเป็น10 ปีเป็น100 ปีขึ้นมาต้องจ่ายเท่าไหร่ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดตั้งแต่นายกรัฐมนตรีขึ้นมาลงมา ถึงแม้พูดตั้งแต่ถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเราก็ไม่ต้องมี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนทุกคนเป็นคนดีสมด รักกันทั้งโลก เกื้อกูลซึ่งกันและกันทั้งโลก จะมีใครรักใครขโมยกันมีแต่คนรักกันมีแต่คนส่งเสริมเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โทษทันอะไรมันจะพึงมีจะต้องไปลงโทษกัน เป็นอันว่าเราก็ไม่ต้องลงทุนจ้างเจ้าหน้าที่มาควบคุมเรา และวัตถุสิ่งของต่างๆก็จะไม่แพงเท่านี้ เพราะว่าของที่ซื้อกันไปซื้อกันมาไม่ต้องเสียภาษี จะเสียไปให้ใคร ว่าภาษีนี่เขาเอาไปจ้างคนที่มาควบคุมเรา แล้วก็จ้างคนที่เอาเงินค่าภาษีอากรทั้งหมดมาสร้างถนนหนทางให้กับพวกเรา แต่เงินจำนวนนั้นมันก็ต้องจ่ายแพงเกินกว่าปกติเพราะว่าต้องเหมา ได้พูดมาแล้วว่าการเหมาเนี่ยมันเสียมากเท่าไหร่ ถ้าทุกคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันที่นี่ไม่มีถนนเราก็ทำถนนของเราขึ้นมา คลองที่นี่ตื้นเขินแล้วก็ทำให้มันลึกลงไปช่วยกันลอกคลอง ที่นี่น้ำไม่พอใช้เราก็ช่วยกันต่างคนต่างช่วยกันสร้างทำนบสร้างเขื่อนขึ้นมา เป็นอันว่าทุกอย่างต่างคนต่างสงเคราะห์ต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็มีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร เกื้อกูลกันต่างคนต่างยอมรับนับถือในสิทธิในทรัพย์สมบัติซึ่งกันและกัน ท่านลงนั่งดูว่าพระพุทธศาสนาช่วยท่านแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่เห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยก็ไม่รู้สึกไม่ทราบว่าจะพูดว่ายังไงถูก ความจริงทำมาแล้วพระพุทธเจ้าทำมาแล้ว 2,000 ปีเศษช่วยเหลือมา แต่ไปนั่งดูว่าคนไทยทั้งประเทศเฉพาะคนไทย ที่เป็นประเทศที่ประกาศว่านับถือพระพุทธศาสนา มีคนเป็นจำนวนมากเหมือนกัน ที่ยอมรับนับถือแต่ว่าคนที่ไม่ยอมรับนับถือหรือว่ายอมรับความช่วยเหลือของพุทธศาสนาก็มีมากเกินไป ขอให้ท่านทั้งหลายมานั่งดูนั่งคิดดูกันแล้วกันว่าพระพุทธเจ้าตั้งใจช่วยจริงๆนะว่าถ้าหวังผลประโยชน์ของท่านแล้วก็หมายความว่าถ้าบวชเข้ามามันจะดีก็มีความเป็นสุขเพราะอาศัยชาวบ้านเขาหากิน กินข้าวของชาวบ้าน ที่อยู่ชาวบ้านสร้างให้ อย่าลืมว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรท่านเป็นลูกของกษัตริย์ และท่านก็เป็นกษัตริย์ด้วยถ้าจะต้องอาศัยที่ชาวบ้านเขาให้กินท่านเป็นกษัตริย์ดีกว่า เพราะว่ากษัตริย์มีทรัพย์สมบัติมากในสมัยนั้นมีอำนาจเต็มที่ มีความเป็นอยู่ดีกว่ามาบวชเป็นพระต้องนอนกลางดินกินกลางทราย ทั้งนี้เพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าชาวโลกมีความทุกข์ต้องการให้มีความสุข จึงได้เสียสละความสุขส่วนตนเสีย และก็มาเพิ่มพูนความสุขให้แก่บุคคลอื่น แต่ถ้าว่าท่านทั้งหลาย อาการอย่างนั้นใครบ้างหนอที่รับความช่วยเหลือทางพระพุทธศาสนา เป็นนั้นว่าการที่บรรดาประชาชนหลายท่านด้วยกัน มาพูดว่าพระพุทธศาสนานี่ไม่ได้ช่วยให้เกิดประโยชน์เลย วัดวารามสร้างกันซะใหญ่โต แต่ความจริงวัดที่จะสร้างขึ้นมานี่สร้างด้วยกำลังศรัทธาของบุคคลผู้ช่วยเหลือ ไม่ได้สร้างขึ้นมาด้วยกำลังของพระสงฆ์ในพุทธศาสนา แล้วเขาก็บอกว่าพระบวชเข้ามานี่ ทำให้เศรษฐกิจยับเยิน ไม่ได้เสียภาษีก่อนไม่ได้สร้างความเจริญ ไม่ได้ช่วยประเทศชาติ สำหรับผู้พูดเองก็ไม่มีความเข้าใจนัก เรื่องของพระของสงฆ์ของท่านก็ไม่มีความเข้าใจเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าจะกล่าวกันอย่างนั้นจริงๆจะมองกันดูอีกที ก็มีพระเป็นจำนวนมากเหมือนกัน ที่ช่วยให้ประเทศชาติเจริญขึ้นอย่างสมัยก่อน ด้านเหนือก็มีครูบาศรีวิชัย นี่ท่านก็ทำถนนหนทางแม้แต่ขึ้นดอยสุเทพท่านก็ทำ เวลานั้นรัฐบาลยังทำไม่ได้ท่านก็ทำได้ และอย่างหลวงปู่ชุ่มปาสาธิโก วัดบางมุย ทางขึ้นไปดอยตุงที่เป็นทางระยะไกลตั้ง17 กิโลท่านก็เป็นผู้บุกเบิกเป็นคนแรก การทำทั้งสองท่านนี้ไม่ได้จ่ายเงินไม่ได้จ่ายทอง อาศัยแรงศรัทธาของบรรดาประชาชนช่วยกันทำท่านไม่มีงบประมาณจะได้ทำ ก็ไม่มีใครก็ให้งบประมาณ หากว่าท่านทั้งหลายเห็นว่าพระทั้งหลายยังช่วยประเทศชาติไม่พอ ก็น่าจะทำได้ ด้วยอาศัยการขอร้องกับบรรดาพระผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ควบคุม ให้วัดแต่ละวัดเข้าประสานงานกับทางรัฐบาลได้เป็นไปโดยธรรมตามพระธรรมวินัย ถ้าไปขอร้องท่านเกินพระธรรมวินัยนี่พระก็ทำไม่ได้ ความจริงพระท่านทำได้เยอะ เพราะท่านติดต่อกับประชาชนได้ดีเพราะเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนอยู่แล้ว แต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องขอให้บรรดาพระผู้ใหญ่ท่านเลือกพระสักหน่อยหนึ่ง คือคนที่จะเข้ามาเป็นพระแล้วก็ปกครองวัด ขอให้ท่านนั้นหลายเหล่านั้นเป็นผู้ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างแท้จริง เพียงเท่านี้ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเป็นผู้ชนะจิตใจคน เพราะว่าเป็นที่เคารพนับถือของคนในเมื่อเป็นที่เคารพนับถือของคนแล้วก็สามารถจะชักจูงคนให้ช่วยกันสร้างความเจริญให้แก่ประเทศชาติได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดหนึ่งปีหนึ่งทำชิ้นหนึ่ง ซึ่งไม่มากนักตามกำลังของบุคคลในหมู่นั้นจะพึงทำได้ แต่ต่างวัดต่างช่วยกันทำแบบนี้ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่งบประมาณของรัฐบาลก็ไม่ต้องจ่ายมากความเจริญรุ่งเรืองก็จะมีขึ้น ถ้าจะถอยหลังจากนี้ไปประมาณสัก30 ปีเศษ เห็นว่าในสมัยนั้นรัฐบาลท่านมีความฉลาด หรือว่าท่านจะโง่กว่าสมัยนี้อาตมาก็ไม่ทราบนะ ก็ต้องขอพูดว่าท่านมีความฉลาดอยู่จุดหนึ่งเอาจุดเดียวแต่ความจริงท่านฉลาดมาก ถ้าวัดใดสร้างโรงเรียน ตามแบบของกระทรวงศึกษาธิการ ราคาของโรงเรียนหลังนั้น1 บาท สร้างเสร็จทางรัฐบาลให้50 สตางค์ ให้ครึ่งหนึ่ง เป็นอันว่าในสมัยนั้นวัดต่างๆสร้างโรงเรียนกันเป็นแถว เพราะว่าเงินที่เหลือจากนั้นได้มาจากศรัทธาของประชาชน นี่จะเห็นว่าถ้าทางรัฐบาลสนับสนุนราชการสนับสนุนแล้วก็วัดทำได้ดีแล้วก็เป็นการไม่สิ้นเปลืองงบประมาณ วัตถุและอาคารทั้งหมด ที่สร้างขึ้นมาถ้าเป็นงบประมาณเสียทั้งหมดชาวบ้านจะเห็นว่าเขาไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ เป็นของทางราชการ แต่ว่าในสมัยนั้นในเมื่อวัดสร้างขึ้นมาแล้วชาวบ้านต้องร่วมแรงงานกันด้วย ต้องเงินทองมาสร้างเสริมด้วยช่วยให้เขาคิดว่าโรงเรียนหลังนั้นเป็นทรัพย์สมบัติของเขา เขาก็เลยช่วยกันบำรุงรักษานี่ประโยชน์มันก็มีอย่างนี้ เป็นอนุว่าคำแนะนำของพระพุทธศาสนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงอย่าคบคนพาลจงคบแต่บัณฑิตบัณฑิตก็คือคนดีมีปัญญามีเมตตาปราณี ทั้งสองรายการนี้ถ้าหากว่าโลกปฏิบัติได้ รับความช่วยเหลือขององค์สมเด็จพระจอมไตรที่ทรงแนะนำไว้ ขอท่านนั้นหลายจงช่วยกันคิดว่าโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ ความจริงเรื่องนี้ยังไม่จบเรื่องของบัณฑิตและพาลนี้ยังไม่จบ ยังมีอีกมากแต่สำหรับวันนี้เวลามันหมดเสียแล้วก็ต้องขอลาก่อน ก่อนจะลาก็ขอท่านนั้นหลายผู้ฟังฟังแล้วก็คิดด้วยช่วยกันคิด ว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่ประกาศพระพุทธศาสนาขึ้นมาช่วยโลกแล้วได้อย่าง และก็ชาวโลกรับความช่วยเหลือของพุทธศาสนาแล้วก็ยังวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี